ฮัลโหลฮัลโหล test test เอาละครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ taryuji กับ taryuji Channel นะครับ หลังจากคลิปคราวที่แล้วเนาะที่ทำ Crusade ไปนะกับตัวนี้นะที่ไปขโมยของคุณฟ็อกมา <laughs> นะครับ ก็ปัจจุบันนะคุณฟ็อกรีเป็น Guardian แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าพอ channel ผมนะ แต่เป็นเพราะว่า เขา ไม่รู้สิ <laughs> นะเขาอยู่ดีก็อยากเล่น Guardian ขึ้นมาเขาก็เลยรีแบบ นะ <laughs> นะครับ โอเค ทีนี้ เราไปข้างในดีกว่าจะได้ review ตัว skill ด้วยเนาะ Guardian patch 90 นั้นรู้สึกว่าจะปรับขึ้นเยอะเลยนะครับ เยอะเยอะเยอะมาก เยอะพอสมควรเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตอน 80 ที่ทำหน้าที่เป็นแท้งอย่างเดียวนะครับ นะครับ ทีนี้ เรามาดู skill กันดีกว่า class Cleric เนี่ย แต่ว่าอันนี้คุณฟองน่าจะยังไม่เปลี่ยน ของไปได้หมด ของยังเป็นของ Crusade อยู่ Holy Relic Heaven Just นะครับ โอเค เรามาดูของ Cleric กันดีกว่านะครับ ก็อย่างที่เห็น ว่า อันนี้ Charge Bolt แต่ถ้าเป็นผมเอา Holy Bolt นะ แต่นี่คุณฟอกเน้น PVP combo แหละมั้ง นะครับ โอเค เฮ้ยนี่ก็ไม่ได้เอา <laughs> แต่ช่างเขาเถอะ โอเค หลักๆก็คือเอาเตะนะ Holy Kick สำหรับ Guardian นี่จำเป็นพอสมควรเลยนะครับ ไมคอนโคกับ Physical Mastery ก็ปกติเนาะ อัพเต็มไปนะครับ นอกจากก็ไม่มีอะไร ทีนี้เรามาดู class Paladin class Paladin สำหรับของ Guardian เนี่ย ใครจุดพลุข้างนอกวะ ของ Guardian auto block เนี่ย อัพได้แค่หนึ่งนะ เหมือนน่าจะเคยพูดในคลิปของ Crusade แล้วนะครับ อัพหนึ่งแต่ โอกาสในการบล็อกคือ 21% นะครับ Stand of Fate อัพเต็มนะครับ แต่เพราะว่าเราเป็น Guardian มีหน้าที่ทำแทงอะนะ แล้วก็อัพเต็มไป ตอนที่ใช้นี้เราก็จะได้ Guardian Bubble 5 Bubble ปกตินะครับ เคาน์เตอร์ของ Guardian อัพเต็มทั้งคู่นะครับผมว่า แต่นี้ก็แล้วแต่นะว่าใครอยากเล่นอะไร พวกแต่ของผมแล้วผมเขารู้สึกว่าเคาน์เตอร์มันแรง นะครับ คือระดับหนึ่งเนี่ยมันโดนตั้ง1,800นะไอ้นี่รู้ว่า11แล้วนะ แล้วเราสามารถเคาน์เตอร์ได้ตลอดอะ นะครับ skill อยู่ไหนวะ ไอคุณฟองแม่งไม่ได้ใส่โล่ โล่ไปไหน <laughs> ช่างก่อน เราสามารถใช้เคาน์เตอร์ได้ตลอดซึ่งแรงนะ บล็อกอากาศ aerial block ก็ปกติเนาะอัพ1สะท้อนอัพได้แค่1นะ แต่ damage โดนสะท้อนกลับไป 70% นะครับ Element Aura กับ Convective Aura เนี่ย แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นผมก็คงอัพเหมือนกันคืออัพ Element Aura แค่1 Convective คงไม่ต้องอัพอะเนาะเพราะว่า Guardian มันไม่คงไม่ได้เดินว่อนอะไรขนาดนั้นนะครับ เอา Element Aura แค่1ก็พอนะครับ ที่เพิ่มอะไรนะ Light Attack ก็ เพิ่ม Light Attack 20% นะครับ Iron Will อัพได้แค่1นะ ตอนนี้ cooldown 18เอ้ย cooldown 60 เปอร์ที่60วินะครับ อวตาร อวตาร ไม่เป็นไม่ได้เพิ่ม damage เอ้ยเพิ่ม นี่ไงเฮ้ยแต่ว่ามันเพิ่ม Magical Attack 200 เปอร์ อะไรของมันวะ แต่นะ อันนี้ Attack 21,000ถ้าผมใช้อวตาร เดี๋ยว อ๋อ ไอ200%นี่คือตอนใช้อวตารที่ตอนที่มันระเบิดอ่ะ เออ โดน200%เพิ่มค่าวิทอย่างเดียว วิ100 เปอร์ นะครับ แล้วก็movement speed 50 เปอร์ แล้วก็เป็น อวตารไป เป็น iframe ไป นะครับ คือเป็นอมตะ ประมาณนี้ provoke อัพแค่ 5 ก็ได้นะครับ เพราะว่า duration กับ cooldown เนี่ยมันย้อนกลับมาพอดีนะครับ ใครจุดพลุข้างนอกวะ <laughs> Devil Breaker ก็อัพ1 Armor Break แรงนะครับ แรงอยู่พอสมควร แต่ว่าก็แล้วแต่นะ ถ้าเป็นผมก็คงอัพแค่6เพราะว่าอัพ11ไปต้องมาหาประดับ skill ใส่อีก <laughs> เสียเสียได้มานั่งลงทุนอีก Shield Charge อัพ1พอนะครับ Holy Relic อัพ6นะครับ เพราะ skill อาจจะไม่พอนะครับ Sky Hammering ไม่ต้องอัพเต็มนะ เพราะมันไม่ได้บวก Light Attack แล้วนะครับ เอาแค่1พอ นะครับ Lightning Zap อัพ1 Smite อัพเต็มนะเพราะ Smite แรงนะ โอเค ส่วน Thorn Hammer คงไม่ต้องอัพเนาะ แต่แล้วแต่นะ ใครบางคนอยากถ้าเกิดว่า เราอยากทำ damage เนี้ยจะอัพก็ได้นะ เพราะว่า Thorn Hammer ก็แรงอยู่นะครับ เออ ก็ skill คร่าวๆก็คือเน้นบล็อกนะ Guardian เน้นเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะครับ เพราะไอ้ skill DPS ของมันคือเคาน์เตอร์สองอัน สองอันนี้นะ ส่วน combo ก็เหมือนกับที่เล่นเคยเล่นของ 80 มา คือใช้ Son of Fate แล้วก็เคาน์เตอร์เรื่อยๆนะ เรามีบล็อกเท่าไหร่ก็เคาน์เตอร์เรื่อยๆ โอเค ของ Guardian Guardian ไม่มีอะไรเนาะ Guardian Force Guardian Force ยังเหมือนเดิมนะ damage ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นมั้งโดน 447 นะครับ จะใช้ Bubble Guardian 2 อันนะ แล้วก็ความหนาของ barrier จะเท่ากับ 20% ของคนใช้ 20% ของเลือดของคนใช้นะครับ ทีนี้ DPS หลักเลยของ Guardian เนี่ย อันนี้คือ Justice Cat นะครับ damage โดนเยอะมาก 4,800 นะ เมื่อเทียบกับตอน 80 ที่โดนพันกว่าๆมั้ง เออ อันนี้ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ cooldown 14.5 วิ นี่มันแปลกๆ ไอ้คุณฟอกมันใส่ cooldown หรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะไม่ได้ใส่ มันลดแปลกๆทำไม cooldown 14.5 วิวะ อ่ะแต่ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ Auto Block เหมือนเดิมเนาะ EX skill EX ของ Guardian ก็คือ Auto Block เนี่ย คือถ้าเราบล็อกแล้วเราก็จะได้เก็บ stack bubble ทุกทุก bubble เนี่ย เราจะได้ค่า strength กับค่า int เพิ่มขึ้นมา 2%นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเก็บครบ 10 stack เราจะได้ค่า strength เพิ่มขึ้น 20%นะครับ หมายความว่ายิ่งเราเก็บ bubble เยอะเท่าไหร่ damage เราก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ Start Phase ก็ไม่มีอะไรเนาะ ตอนที่เราใช้ Start Phase EX ปุ๊บ Bubble Guardian เราจะขึ้น 10 ลูกนะครับ โอเค สะท้อนก็ไม่มีอะไร โดน damage 20 วิ เอ้ยไม่ใช่ 20 เปอร์นะครับของ damage เราไอ้ลูกกลมๆที่มันสะท้อนอะเออ นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Diving Punishment อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผมผิด skill ไอ้นี่สะท้อนอยู่นี่ Movement Speed เพิ่ม 20%อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ เออ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ อ่านผิดไป ก็ไม่มีอะไรเนาะ Justice Cat ก็ขึ้นสูงขึ้นเหมือนตอน 80 อ่ะ แค่นั้น damage เพิ่มขึ้น 50%ทีนี้เรามาดู class mastery นะครับ ตอนที่เราบล็อกศัตรูได้สำเร็จนะ เราจะได้ buff 10 วิในการเพิ่ม damage 20% cooldown 20 วิเนี่ย เออนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราอยากใช้ Justice Cat แบบแรงๆเนี่ย เราก็ต้องมี bubble ครบ 10 แล้วเราก็ต้องบล็อกให้ได้หนึ่งครั้ง แล้วเราค่อยใช้ Justice Cat เราจะได้ damage ที่เยอะเป็นเยอะเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ class mastery อันดับแรก ที่นี่ class mastery อันดับ2เนี่ย ก็คือตอนที่เราใช้ Guardian Force ทุกครั้งที่เราใช้ Guardian Force เราจะได้ Movement Speed ขึ้น 10%แล้วก็ลด damage 10%แถม Iron Will เราจะลด cooldown อีก 2 วินะครับ ซึ่งปกติเนี่ย Guardian Force ของเราเนี่ย cooldown 5 วิ ทุกๆ 5 วิเราสามารถใช้ Guardian Force ได้นะครับ แล้วอันนี้เนี่ยมัน cooldown 60 วิ Guardian Force ไม่ได้เราต้องใช้ Sun of Fate อะ เราไม่มีโล่อะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็หมายความว่า ทุกครั้งที่เราใช้ Guardian Force Iron Will เราจะลดขึ้นเอ้ยเราจะลด 2%อีก2วิแล้วก็ Movement Speed เพิ่มขึ้น 10%แล้วก็ลด damage เพิ่มเอ้ยลด damage อีก 10 เปอร์ นะ โดยรวมแล้ว 90 Guardian ก็น่าเล่นอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับตอนเนื้อ 80อะเนาะ แต่ก็อย่างว่ามัน ไม่ใช่ตัวทำ damage อะแต่พอเป็น 90 ปุ๊บ ผมว่า มันกลายเป็นตัวทำ damage ไปแล้ว แต่มันก็เป็นแทงได้ damage มันแรงอยู่พอสมควร นะครับ ก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็เม้นถาม ด้านล่างแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบนะ Guardian ไม่ค่อยมีอะไรให้ไอ้นี่ เอ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อโล่ข้างนอกก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยว ใช้ให้ดูว่ามันลดจริงๆ แต่ผมก็รู้สึกว่า instant อันดับ2มันอะ instant ของเลเวล90 จะว่ามันมีประโยชน์ก็ดีนะ จะว่ามันมีก็มี แต่จะว่ามันไม่มี <laughs> ก็ไม่มี มันมีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราลงไป tank nest 8คนอะไรเงี้ย เราก็จะได้ เราก็จะบล็อกได้เยอะขึ้น เราก็จะได้มีโอกาสรอดชีวิตท
What can I do for you, young adventurer?
ี่ บ่อยขึ้น เพราะว่า Iron Will เนี่ย
If you're looking for the best equipment, you're in the right place.
Iron Will มันก็ดีอยู่ไปตรงนี้แล้วกัน Iron Will เนี่ยมันลด damage 30 เปอร์ duration 18 วิเนี่ย คิดไปคิดมามันก็เหมือนได้ buff เซนนะเนาะ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ buff เซนแล้วก็ใช้ Iron Will อีก วู้ วู้ damage หาย 60 เปอร์เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราโดน damage จริงๆ แค่ 40 เปอร์ เงียบ มาแล้ว นี่ Son of Fate เนี่ย เคาน์เตอร์เรื่อยๆนี่แหละคือถ้าทำไอ้วิธีทำ DPS ของ Guardian อ่ะ เนี่ย แล้วก็ คงประมาณเนี้ยเนาะ อ้อทุกครั้งที่เราใช้เคาน์เตอร์ก็เท่ากับว่าเราใช้1 bubble นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่มี bubble อ่ะ แล้วผมก็ใช้ อ๋อ ต้องรอไอ้นี้ใช่ไหม ตอนนี้ใช้นี้ไปก่อนแล้วกัน ไออยู่ไหนวะ Iron Will วิแต่ Iron Will cooldown นานนะ 60 วิเนี่ย คิวก็อย่างที่บอกนะว่า คิวหน่อยนึง มาแล้ว เนี่ย อันนี้ 40 เอามาไว้ตรงนี้ก่อน ทุกครั้งที่เราใช้ Guardian Force cooldown เราจะลดลง ไม่เห็นแม่งลดเลย มันลดลงไป2วิอ่ะ ตอนนี้เท่าไหร่ 18 17 16 14 13 12 11 10 เห็นปะ ลดไป2วิจริงๆด้วย ยิ่งเราใช้ Guardian Force ได้เท่าไหร่ Iron Will ก็จะใช้ได้เร็วขึ้นมากเท่านั้น สินะ ซึ่งจะว่ามันดีก็ไม่ดีนะ เพราะว่า Guardian Force เนี่ย เรา ไอ้นี่บ่อยอยู่แล้ว ใช้บ่อยอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ใครมีคำถามอะไรก็เมนไปใต้ล่างเดี๋ยวผมมาตอบ กับคลาส Cleric เหลือเซนอย่างเดียว ซึ่งจะมาเป็นคลิปหน้านะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาเซนมาลงนะครับ ซึ่งก็อาจจะเชิญคุณฟ็อกมาด้วย เพราะว่าเขา เล่นเซนอยู่นะครับในตอนนี้ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ